แถมพริกเหรอ
เดี๋ยวพี่ลองชิมหน่อย
แถมพริกด้วยประกอบ
ฮะ
แถมพริก เขาบอกให้แถมให้ด้วย
เสียง ไม่เลยไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันมา
ไม่ปลาร้ามากเลย หรือจะไม่ล้า
นะอ่ะลองชิมดูก่อนแล้วจะติดใจปลาร้าจริงๆ
แหมยืดมาขนาดนี้
คะแนนเอ็ม อ่ะมาอ่ะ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 เตช้อนมา นี่ยัง อ่ะ อ่ะ ลองดูลองดู ได้ไหม
สุดยอด แต่พี่คะหนูมาไกลค่ะ
ได้ค่ะ
แถมพริกเยอะๆหน่อย มาจากไหน
สมุทรสงครามค่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่นะเขามาจากเชียงรายเขามาจากเชียงรายนู่น
มีเพื่อนมาจากเชียงใหม่ด้วยค่ะ
เออนั่นแหละอันนั้นไกลหน่อย
เดี๋ยวประกอบพี่ไม่คิดนะ
ฟรีประกอบเหรอแถมประกอบให้
ประกอบเดี๋ยวแผ่ประกอบให้สองชุด
อ๋อแถมประกอบให้
ไม่ขอหนึ่งแพ็คไง ช้อนไม่ประเสริฐ
ชิมอีกทีไหมอ่ะ ชิมไหมอีกสักทีอ่ะ
อ่ะได้ค่ะ ให้
ให้ลิ้มลองว่าความแซ่บมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวให้ประกอบสองชุดประกอบไม่ต้องคิดนะ
เพิ่มได้เพิ่มนั้น
ประกอบไม่ต้องคิด ได้ไหมตัวเองเผ็ดไปบอกพี่ได้นะ
อร่อยละค่ะ
เอาแบบอร่อยแบบจริงๆแบบชัวร์ๆนะ
อร่อย
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว หรือว่าจะเข้าไปยำเองก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ เมื่อลูกค้าขอเราก็จัดให้นะอันนี้คือแถมนะ
แถมให้ครับลูกค้ามาจากสมุทรอะไรนะสงครามใช่ไหม
ลูกค้าขอเราก็จัดให้ได้ค่ะ
สมุทรสงคราม
สองถุงให้ไปเลยไม่ต้องคิด
โอ้มีคนส่องไฟเลย
อ้าวแล้วสายเข้าทำไมไม่รับเชลซีนี่ จริงเลย
อย่าไปเร็วๆจะใครอะ ยังผิดรูปนะ เห็นรวยพักก่อนทำงานนะ พี่จี๊ดเปลี่ยนน้ำโซดาหน่อย อืม อืม มันแซ่บจริงๆเนาะ
มียำมียำรวมมาผสม
ใช่ค่ะ
แซ่บเข้าตาเลย
นี่ใครเรือ
นี่เดี๋ยวก่อนให้เสร็จนี้ก่อน เปิดแต่น้ำมันยัง
ครับวางนะครับเชิญนั่งได้ครับ
อืม อืม กุ้งหมดอย่างแกงอะไร หอยแครงมีไหม หมดแล้วใช่ไหม ในร้านไม่มีอะไรเหลือใช่ไหม
คุณแม่คุณแม่
สิบแปดจ้า เป็นปูม้ากุ้งหนึ่งหอยแครงหอยนางรมหนึ่งยำรวมสองเป็นสี่ ปลาร้าไหมจ๊ะปลาร้าหมดเลยเผ็ดได้ มาชิมมาตัวเองส่งมาชิมก่อนคนนึงมาส่งตัวแทนมา ชิมก่อนได้เปรียบนะบอกเลย <laughs> ไม่ชิมเราก็กินพร้อมกันใช่ไหม อืมจริงๆแบบต้องลองไง อ่ะ เป็นไงบอกเลยตัวเอง
โอเค
อืม
อะไรนะ
อาจารย์โฟมบอกได้เลยนะกี่ใบบอกได้เลยนะ
ขอจาน
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมากค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วชิมก่อนได้เปรียบ
เพิ่มอีกหนึ่งได้ไหมคะ
ได้จ้า
เอาเอายำรวมแบบสุกค่ะแล้วก็ไม่หลา
รวมสุกไม่ร้ายอีกหนึ่ง
ได้เอาได้
แดงเติมน้ำจิ้มหน่อย
ยังไม่ถึง
เพลินดูเพลินเลยใช่ไหม
พาบอกดูก็อิ่มแล้ว
อืมเขาดูบนเขามองตามเลย เราเป็นคนซื้อเราก็มอง เราไปซื้ออะไรเราก็มอง เพลินใช่ไหมมองเพลินเลยใช่ไหม ฝั่งนู้นนะ
ปกติดูแต่อยู่ยูทูบ
อ๋อแล้วเป็นไงพอดูจริงๆแล้วเป็นไง ทำไหม สุกทะเลรวมสองแล้วก็รวมสุกหนึ่ง
เนาะแดงเบียร์
<laughs> อันนี้ไม่แดงเหรอ่ะ
มันไม่แดง
ทำไมไม่แดง
มันดึงแสงขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น auto ผมไม่ auto
โอ้ยแสบท้องอะพะเพราพะเพราพะเพราอะ
ชิมเยอะใช่ป่ะ
อืม ไม่ชิมดูก็ไม่มั่นใจอีกเลย แต่จริงแล้วมันก็โอเคนะแต่มัน <coughs> มันก็ต้องชิมอะ
ดีแล้วจะได้ไม่พลาด
อืม เยอะไหมฉ่ำไหมรวมอ่ะ อ๋อ
ฮอตพองดีเนาะ ทำยังไงวะ
เทรนอย่างดี
<laughs>
เมื่อก่อนเนี่ยมัดจนแตกอะ
จะ เขย่างัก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 สองทีพองเลย
ถ้าประกอบเป็นคนมัดถุงเนี่ยแตกเลยนะ
แตกบอกเลยว่าแตกแน่
ถุงแตกบ่อยเหรอ
บอกเอ้ยถุงอะไรอะ <laughs>
ก็ถุงไอ้มัดนี่แหละถุงยำเนี่ย
บ่อย บ่อยแตกบ่อยเพราะว่ามันเต่งมากอะกระจายอะ
ใจ
<laughs> มาจากไหนกันเนี่ย อืมขอบคุณนะคะ
ผมมาจากโคราช
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ นั่นทำให้เพิ่มนั้นหมดไปนานแล้วเนี่ยหอยแครงอะกุ้งอะ
อืม
ดูดูยูทูบ
กุ้งหมดแค่นั้นใช่ป่ะ
ดูตั้งแต่เขาอยู่ที่ไหน
เนี่ย
เขาอยู่ทุกวัน
อ่า
ถ่ายแรกๆอ่ะ
แล้วแล้วแล้วก็ไปตรงไหนอีก หลังจากนั้น ยำประจวบป่ะ เออยำประจวบใช่ไหม
ว้ายน่ารักน่ารักเลยไม่คนลุกเลย
<laughs> แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้อันนี้ก็แฟนพันธุ์แท้
<laughs> นี่คนลุกไปแล้วกดอื้อ
นี่ เอฟ ซี พี่โจจริงนะ
เดี๋ยวแถมประกอบให้สามชุดแจ้งแถมประกอบให้พี่ก็สามชุด ประกอบซื้อมาไม่เคยได้ขายเลยแถมหมด
แถมหมด
ดีแล้วดีแล้ว
อืม
สมนาคุณลูกค้าหน่อย
แต่มันเป็นแบบนี้แหละเราก็ถ้าใครซื้อเยอะเราก็แถมให้นะแต่เราไม่ได้แถมให้ทุกคนแบบ เราก็ต้องดูเนาะ
เยอะคุยกันเยอะ คุยกันเยอะนะสี
หนักเลย รวมสุกไม่ล้า
มันไม่ได้ตอบไม่ลูกค้าบ้างอ่ะตอบตอบไม่
เผ็ดไหมรวมสุกไม่ล้าไม่เผ็ด
ไม่ตอบ
ไม่ได้คุยกับ เอฟซี
เผ็ดได้
เลย
เอฟ ซี บ้าง
ซีประกบก็ดูเพลินเลย
เออ มีคนดูไหมมีคนเม้น ก็รับดูกันก็เลยแง่
เขาเห็นประกบช่วงนี้
รวมสุกเอาไข่แดงด้วยไหม โอเคค่ะ จ้าจ้าไปก่อนจ้า กุ้งสุกหมดแล้ว หนูให้ชามเลยอ่ะ
เราสามชั่วโมงเราต้องกินต้องต้องได้
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วไม่ได้นี่เหรอใคร
ไข่แดงพี่ก็ไม่ใส่ จบปึ้งเอาไปอ่ะ สิบเก้า บ้านไหนจ๊ะ
ไม่เผ็ดนะ
สิบเก้าบ้านไหนคะ สี่ถึงแล้วเนาะ ปูม้าหนึ่งหอยแครงหนึ่งกุ้งสดหนึ่งปูม้าแครงกุ้งหนึ่งเผ็ดกลางหมดเลยปลาร้าไหมจ๊ะ
แกง
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าหมดเลยเนาะ
ปลาร้าหมดแล้วก็เพิ่ม เอ่อ เพิ่มไม่ปลาร้าหอยแครงกุ้งสด
ไปจับ
หอยนางรมปูม้า
ได้เดี๋ยว ได้
อันเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันพี่เอานี้ให้เสร็จก่อน
เผ็ดกลางนะ
ค่ะ อันนี้ปลาร้านะคะ
เอาอันนั้นให้เสร็จก่อนเออ แล้วก็ เบียร์นะปูมาไม่ไม่เผ็ด ของเราก็ไม่เผ็ด
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เชื่อนะ
อาจารย์ อาจารย์ไม่ได้อาจารย์เอาช้อนนะอาจารย์
เออลมเย็นดีนะ ฝนจะตกว่าประกบ
น่าไม่รู้มันตกตกเปล่าไม่รู้ แต่มันแต่วันนี้เมื่อตอนกลางวันร้อนแบบโอ้โหสุดๆเลย
โอ้ร้อนมากเลย ฝนกันทุกคนวันนี้
สุดๆสุดๆเลยยอม
ที่ออกมาช้านี่กลัวผิวดำใช่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ ต้องมานะ อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ
อยู่ครับอยู่
ลูกค้าไปไหนหมดแล้ววะ
ยังอยู่ยังอยู่
คือได้ที่ที่ไปมันคือได้หมดแล้วใช่ไหม
ได้กันหมดแล้ว ทำไวมาก
<laughs>
ไม่ต้องกลัวได้ครบทุกคน อะไรที่ไม่ได้สั่ง
อยู่ไหนกันแล้วอะ
อยู่โรงแรมไหนเอ่ย มาที่ไหนเอ่ย
อืม ประจวบบีชค่ะ
อ๋อมาเที่ยวเหรอ
มาขึ้นมามาทำบุญที่บ้านใหม่
อืม ขอบอกแม่เอาน้ำให้หน่อย น้ำ
เป็นรูปไดโนเสาร์
คุยได้เองคุยกับ
อ่านให้หน่อย
ได้คุยได้ครับ
มีไดโนเสาร์เนอะ
<laughs> เพราะมันมากึกมาให้มากึกมากักมาฮึกมาฮักมากักมากิ๊ก ได้แล้วเอามาให้แล้วค่ะ โอ้ยชุดแบบว่ายิ่งกว่า อีที่อะไรอะ
ที่ไหน
แจงถุงถุงนี่นะ
นางอยู่นะครับพาเชลซีไปเข้าห้องน้ำ
ใช่
ที่ไหนมีลิเกเนี่ย
เขาไปเล่นลิเกเหรอ
เปล่าครับ
คุณแม่ขา
โอ้โหงั้นคืนนี้ฉันจะไปนั่งชายทะเลด้วยแล้วนะคุณแม่
ไม่กันนะพี่เบลไหมเออได้อยู่นะ
ได้อยู่จ้าลำวงนะ
บอกหมอบอกหมอ
บอกหมอเลย
พี่บอกพี่ที่คังแล้ว คังตลอดเฟตื่นมาก็คังเลย
ตื่นบ่ายเลยเมื่อวานสองรอบ
สองรอบคือโดนเหรอกลับไปโดนเหรอ
สอรี่
อุ้ย พูดนะ